Bonjour mercredi ค่ะ วันนี้นะคะก็ เราก็ตื่นเช้ามากับบรรยากาศนะคะ ตอนช่วงเช้าก็จะติดลบนะคะ อยู่ที่ลบหนึ่งก็จะมีน้ำแข็งนิดหน่อยนะคะ ในช่วงเช้านี้ บรรยากาศเช้านี้ก็จะสดใสแบบนี้เลยนะคะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็เวลานะคะประมาณแปดโมงเช้านะคะ เราก็จะได้ยินเสียงนกนะคะร้องในช่วงเช้า แล้วก็จะเห็นกับแสงพระอาทิตย์ที่สดใสแบบนี้เลยนะคะ ท้องฟ้าในเช้านี้ก็จะเป็นสีส้ม หวังว่าเช้านี้จะมีแดดออกนะคะ เช้านี้นะคะเราก็มาดูที่ต้น ต้นแอปริคอตของเรานะคะ นางก็จะมี เริ่มมีดอกแล้วนะคะ นางก็จะเริ่มมีดอกออกมาให้เห็น แต่ว่าเอ่อเขาเชื่อกันว่าถ้ามันเริ่มมีดอกเร็วนะคะ มันแล้วทีเนี้ยอากาศยังไม่ไม่หมดหนาวนะคะ มันก็จะทำให้ต้นเนี้ยไม่มีผลไม้นะคะ ไม่มีลูกแอปริคอตนะคะ มันจะดีกว่าถ้า ถ้าต้นแอปริคอตเนี่ยยังไม่มีเริ่มมีดอกแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้ามันยังหนาวอยู่มันก็จะทำให้ดอกเนี่ยมีน้ำแข็งเกาะแล้วก็ดอกก็ตายแล้วก็ทำให้ไม่มีผลของแอปริคอตตามมานะคะ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าปีนี้ เราจะได้กิน แอปพริคอตที่ประเทศฝรั่งเศสกันหรือเปล่านะคะ คือดอกเยอะมาก คือภาวนาอย่างเดียวว่าขออย่าให้ เอ่อ มันหนาวขึ้นไปมากกว่านี้ แต่ว่าดอกนางสวยมากเลยนะคะ ดอกนางคือเป็นสีขาวแบบนี้เลย สวยเหมือนดอกซากุระเลยนะคะ มาถึงในส่วนของสวนในบ้านของเราบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ต้นสตรอเบอรี่นะคะ จะเป็นต้นกล้าทั้งหมดที่เราจะเตรียมเพาะปลูกสำหรับปีนี้นะคะ เราก็นำมาเก็บไว้ในบ้านก่อนเนาะ เพราะว่าข้างนอกเนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะยังเย็นอยู่นะคะ แล้วเราก็กำลังรอที่จะสั่ง โรงเพาะปลูกของเรานะคะมา ตอนนี้โรงเพาะปลูกของเราก็ใกล้จะมาถึงที่บ้านเราแล้วนะคะ แล้วก็จะมีต้นต้นอันนี้เราจำชื่อไม่ได้ต้นอะไร แล้วก็ ตะไคร้ต่างๆนะคะ ที่เราเอามาจากประเทศไทย ก็นำมาเพาะไว้แบบนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่หรือมันจะไปนะคะ เพราะว่ามันเริ่มขึ้นยอดใหม่แหละ แต่ว่ามันจะจะออกค่อนข้างแห้งๆ เป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ต้นพริกที่เรานำมาได้ อันนี้ต้นพริกเราก็ซื้อมาจากที่ประเทศไทย อะไรแวบๆอ่ะ เริ่มมีเมล็ดพริกสีแดงนะคะ มันเริ่มเป็นสีแดงละ เพราะเราไม่ค่อยกินนะคะ ไอ้พริกที่เอามาที่พริกที่เอามาจากประเทศไทยเราก็ยังกินไม่หมดนะคะ ซื้อมาสิบบาท ตอนนี้ก็ต้นนี้เราก็ยังไม่ได้เริ่มเก็บเลยนะคะ ก็ให้มันออก เป็นเมล็ดแบบนี้ไปก่อน สวยงาม มีไว้เพื่อการหิวนะคะ เวลามีก็ไม่หิวนะคะ แต่ว่าแต่ว่าเวลาไม่มีเนี่ยก็คือแบบ ขวนขวายที่จะหาซื้อนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นโซนของ ต้นหอม อันนี้ต้นหอมของเราก็เริ่มโตเริ่มมีเอ่อเริ่มมีใบขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ตัดหัวแล้วก็เอาแช่น้ำไว้แบบนี้ ต้นหอมเราก็เพาะไว้อยู่เยอะเหมือนกัน นะคะ ก็เพาะทั้งแบบแช่น้ำแบบนี้ แช่น้ำไว้แบบนี้นะคะ ก็เอาพวกกล่องโยเกิร์ตที่เหลือๆตัดนะคะ แล้วก็เอาต้นหอมหย่อนลงไป แล้วก็เอาแช่น้ำไว้ สักพักน่าจะประมาณสอง สองสามอาทิตย์เขาก็จะเริ่มมี ใบยอดใหม่นะคะ แตกขึ้นมาแบบนี้ แต่ว่ามันก็แล้วแต่ สภาพอากาศด้วย เพราะว่าบางที่บางคนนะคะ เขาก็ใช้เวลาแค่อาทิตย์สองอาทิตย์มันก็เริ่มมาใหม่ แต่สำหรับเราอ่ะเราดูแล้วว่า มันน่าจะประมาณใช้เวลาประมาณสามอาทิตย์มันก็จะเริ่มแบบ มียอดขึ้นมานะคะ เราก็จะเพาะทั้งแบบแบบในน้ำแล้วก็แบบในในดินนะคะอันนี้เราก็ลองสองทฤษฎีเนาะมาดูกันว่าอันไหนมันจะเริ่มช้าแล้วก็เริ่มเร็วกว่ากัน อันนี้เราก็เริ่มพร้อมกันกับแช่น้ำนะคะ สังเกตดูว่า ในดินก็จะ ค่อนข้างที่จะโตช้าหน่อยนะคะ แต่ก็แต่ว่าก็ถือว่าสวยไปได้ดีนะคะ แล้วนี้ก็จะเป็นส่วนของ เอ่อต้นไม้สวยงามนะคะ ก็จะเป็นบอนต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นตระกูลบอนเหมือนกัน นะคะ เป็นตระกูลบอนแต่ละสี แล้วก็มาในส่วนของตรงนี้ ตรงนี้เราก็จะเพาะเป็น กระชายไว้นะคะ แต่นางก็ยังเงียบสงบอยู่ แล้วก็ในส่วนของข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นพวกเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ อันนี้ก็เพาะไว้แต่ว่ามันก็ยังไม่เอ่อยังไม่งอกนะคะ มันน่าจะหนาวอยู่ แล้วก็ มาในส่วนของตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นชะอม เราก็จะเห็นว่า มันเริ่มมียอดอ่อนขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็ซื้อมาต้นชะอมมาสองต้น ต้นนี้ก็จะเริ่มมียอดออกมาตะปุ่มตะป่ำบ้างแล้วนะคะ หนึ่งยอด แต่อีกต้นหนึ่งก็คือยังเงียบสงบอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะอยู่หรือจะไปนะคะ ว่องชูค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเตรียมพื้นที่สำหรับทำโรงเพาะปลูกกันนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ออเดอร์สั่งโรงเพาะปลูกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ใช้เวลาในการ Delivery มาส่งที่นี่ก็น่าจะประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็ได้เตรียมพื้นที่สำหรับเตรียมดินเตรียมหน้าดินไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมพื้นที่รอบๆเพื่อเตรียมตัวสำหรับสร้างโรงเพาะปลูกกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโรงที่เราจะทำโรงเพาะปลูกตรงนี้ก็ขนาดก็จะประมาณสี่เมตรคูณสามเมตรกว่าๆนะคะ อันนี้เมื่อวานนี้แฟนเราก็ได้เตรียม วัดระยะแล้วนะคะ วัดระยะว่าโรงเพาะปลูกมันจะขนาดไหน แล้ว ภารกิจในวันนี้ของเราก็จะต้องขุด ร่องรอบๆนี้นะคะ อ้อม อ้อมไปเลย อ้อมบริเวณเนี้ย อ้อมบริเวณพื้นที่ ของโรงเพาะปลูกนะคะ เพื่อที่จะนำพลาสติกที่ เอ่อคลุมโรงเพาะปลูกนะคะ เอามา เข้าไปในหลุมนี้แล้วก็เอาดินทับไปอีกทีหนึ่งเพื่อให้ ความแข็งแรงนะคะ เพราะว่าลมที่เนี่ย เอ่อค่อนข้างที่จะแรงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าภารกิจของเราวันนี้จะโหดขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ผลงานของเราก็เสร็จลงแล้วนะคะ ก็ ตอนแรกก็สังเกตดูได้ว่า ตาเนี่ยใส่เสื้อแขนยาวนะคะสองตัว แต่พอทำงานไปสักพักก็ เริ่มถอดออกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูผลงานกันค่ะว่าวันนี้จะได้งานเยอะขนาดไหนนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ของเอ่อโรงเพาะปลูกของเรานะคะ ก็ ตาก็จะขุดร่องนะคะ ขุดร่องรอบๆบริเวณโรงเพาะปลูกเพื่อที่นำพลาสติกที่คลุมโรงเพาะปลูกเนี่ย มายัดไว้แล้วก็เอาดิน ทับไว้ทีนึงนะคะ เพื่อไม่ให้มัน ไม่ให้มันปลิวนะคะ เวลาที่มีลมแรงๆเราก็จะเหลือ พื้นที่สำหรับประตูไว้ตรงนี้นะคะ เราจะไม่ขุด ก็ เหนื่อยมากนะคะวันนี้ ก็ใช้เวลาในช่วงเช้า เช้านี้นะคะก็จะไม่มีแดด วันนี้ก็จะลมค่อนข้างแรงนะคะ แล้วก็ขุดรอบ แล้วก็ขุดรอบไปแบบนี้นะคะ พื้นที่ของเรา อ่าวันนี้ เริ่มมีแดดเข้ามาแล้วนะคะ ซึ่งดินภายในโรงเพาะปลูกเนี่ยเราก็ได้ทำการมิกกับปุ๋ยแล้วนะคะ ปุ๋ยแล้วก็ ไม้ที่บดนะคะ ก็เราก็มิกเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า มันก็จะมีพื้นที่บางส่วนที่ยังไม่ได้มิกนะคะ เพราะว่า มันใหญ่ เกินที่เราคิดไว้นะคะ ก็เดี๋ยวเสร็จจากเนี้ยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมามิกหน้าดินอีกทีนึง โอเคค่ะ
สำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ
วันนี้ก็ เสร็จสิ้นภารกิจของเราแล้ว
เราขอลากันด้วยภาพดอกไม้สวยๆในช่วงฤดูหนาวนี้ค่ะ
เสร็จสมบูรณ์
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังพวกเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ